เมื่อเพื่อนได้เจองู
ครูอยู่
สวัสดีค่ะคุณแบว
สวัสดีค่ะ
ไอ้คนนี้แบบที่มาเรียนอ่ะไอ้อีกคนอยู่มาป่ะ
นี่คน มา
ถ่ายวิดีโออยู่
เร็ว
เฮ้ยเล่นอะไรอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเล่นน่ะ
เฮ้ยเล่นหน่อย เล่นมั่ง
เมื่อเพื่อนได้เจองูก็จะเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันคืออะไร
มันเป็นของเล่นงู
ถ้าไปแก้นะงูหาก็เลยโถส้วม
เออไว้ถอดเสื้อ
โอ้โห เพื่อนร้องกรีดตายสวิตช์งูเขาก็พังอะดิ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยแต่มันเหมือนจริงมากเลยนะในกล้องอะดูดิ ไอยูสปินอะไรเหรอ
มันดูประหลาดมากเลย
น้องไปเล่นแบดกัน
ไม่กลับแล้วกลับแล้ว
แก
รู้จักใครอ่ะ
พี่ทำไมไปเล่นแบดกัน
ไอ้อ้วนๆป่ะ
ไม่ใช่แกเอาเล่นแบดนะ
แพงไป
ที่บวกอ่ะ
แกเดี๋ยวแบบมันหมดนะ
พี่ทำไมไปเล่นแบดกัน
อ่ะเธอเล่นมั่ง
เฮ้ยต่อไปตาเราเล่นนะ เนี่ยพอดูจากนี้ก็แม่งเหมือนจริงมาก มันจะกลัวทำไม
แกจะเล่นเล่นตามเขาทำไม เดี๋ยวตกใจไม่ใช่ครึ่มนะเพื่อนน่ะ
รุ่นนี้น่าจะเอางูเขียวมา
ซื้อไม่กี่บาท
ซื้อมา1,000 กว่าบาท
โอ้ โอ้ย งูตายแล้ว
ต่อไปให้วาดฟ้าเล่นดิ เอา
ฉกเลยเดี๋ยวฉกเลยเอาเข้าไปในนั้นเลย เอาเข้าไปในนั้น
ไกล
เล่นของเด็กกี่ขวบ
ตาม
เอาเฮ้ย
ไปแล้ว
ใคร
นี่
เฮ้ย
แกเดี๋ยวมันขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์ มันน่าจะไม่มีไฟถ้ามัน
ไปหาป้าไปหาป้า จะไปถึงไหมเนี่ย
เอา
สุทธดาแสงสว่างผู้ปกครองรับค่ะ
จะเลี้ยวไปไหนเนี่ยฮะ
กันเลี้ยวอย่างนี้ต้องเอาตอนนั้นนะ
อยากเห็นมันเลี้ยวตกบันไดอ่ะ
ก้อนแม่ต้องเอาตอนที่เวลาเขากินข้าวกันเยอะๆนะเอาให้มันเลื้อยเข้าไปในกลุ่มเลย
อย่าเห็นมันตกบันไดอ่ะ
เอามันเลื้อยตกบันไดที่ก้อนแม่ หัวที่หัวตามมันไม่ลงเลย เอาไปไหม
ไปใหม่ เอาลงไป
นั่นน่ะ
ไปแล้วลงไปทั้งคนนี้
ติด
ที่อะไรอ่ะ
งูไงน้องไม่เคยเห็นเหรอ
มันตีลังกาเลยอ่ะ
หงายท้องนะ
หงายท้องตีลังกา มันแม่เอาเลื้อยไปตรงที่เวลาเขาทำอะไรกลางคืนอ่ะเลื่อยสายไฟมันลง
จะไปไหน
เฮ้ยขวานเฮ้ยอย่าตกท่อ
ไปใส่ทันนะอ้าวตกล้อแล้วจ้ะ เขาอยากจับงูอ่ะลองดิ้นดิ มันไม่ดิ้นให้เขาอ่ะ
มันดิ้นแล้วเนี่ยมันจะดิ้นแค่ล้อนะ
จริงงูตัวจริง
งูบังคับ
เอามันขึ้นไปก็มันขึ้นไปสิเอาขึ้น
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ค่ะ
ไปลองขึ้นตรงนู้นดิลองขึ้นตรงนู้น
เออก็ตรงนู้น
มันมีที่บังคับ
กลางสนามไป
นี่นะ ขึ้น4 นาทีแล้วเหรอ
สนามมันขึ้นถนนไม่ได้เหรอ
ขึ้นแล้วขึ้นขึ้นขึ้น ผ่านฝ่าขึ้นดิขึ้นขึ้นขึ้น
ติดล้อติดล้อ
พี่จะมาเท่าไหร่อ่ะ
แอะ
โอ๊ย
สนามก็หนู
โอ๊ย
เนี่ยพี่ว่าอย่างนี้ดิ ช่วยมากอ่ะ โอ๊ย
กลางสนามแม่มันเหลี่ยมนี้
มึงก็แก้
กลางสนาม
เออไปกลางสนามดิ
เออไปกลางสนามแม่งเลย
4 นาที 45 46แล้ว47แล้วตรงโน้นดิ ตอนนี้มันขู่ขาดตรงนั้นมันไม่ขู่ขาด
ขามีครบแล้วค่อยมา
ดูนะน้องตื่นเต้นมากที่ได้เจองูเนี่ย ไปไหนงูงูไปไหนงู
งูพันอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
งูพันขาวเนี่ยแหละ
ปูนหอน อุ้ย
มึงจะอยากเห็นงูสปินไล่ลาวไหม เดี๋ยวแหละงูสปินไล่ลาวแม่งไม่
ปูนห่อมานี่นะ
พี่ขอเลยดิ
อุ้ยติ๊งต้อง
ขอเราได้ไหม
งูจริงนะน้องงูจริง แต่จะเดินไปไหน
เดี๋ยวดิพี่ไม่ไปแตะบอลได้เปล่า
มึงบังคับไม่ได้เหรอมึง
มันก็เอามันจะเดินไปไหนแล้วเฮ้ย
ไอพีเลี้ยวเป็นไหมเนี่ย
เลี้ยวเป็น อันไหนเลี้ยวไหนอ่ะเลี้ยวตรงไหน แม่งจะนอกสนามแล้วมึง
มันเหมือนอะไรตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เลย
ไปไหนเดินหน้า
จะพามึงเอางูเข้าไปในส้วมผู้หญิงเข้าไปเฮ้ยงูดิ
มันทำไมมันเลี้ยวไม่ได้วะ
โอ๊ยทำไมน้องทำไม่เป็นวะ
ไม่ค่อยดีของเก่าแล้วแหละ
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ พันกว่าบาท ขายเป็นบังคับอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยมึงระวังตกท่อ
เอาโซ่หลังไว้ก่อน
ที่บังคับมันเล็กกว่า
สู้กับตัวจริงไม่ได้ อยู่ที่บ้านต้องตัวดำ
ดูดิ
มาจริงปะ
อุ้ยเหี้ยตกใจ
นิ่มปะ
ไม่นิ่มมันเป็นแข็งพลาสติก
แข็ง
เธอไม่ใช่พลาสติกอะ
เราจะพามันกลับบ้านค่ะ
เดี๋ยวพี่ทำอย่างเงี้ยกลับบ้านเชี่ยงูกัดตีน
เอาน้องไม่เจ็บหรอ น้องไม่ล้มหรองูกัดตีน เฮ้ยระวังเหยียบ เอ้ย เฮ้ย
แกปะ
ไปไหน
ไปไหนก็ได้
เอางูตาย
งูหายท้อง
ไปไหนก็ได้
ไปแก้เยอะกัน ปิดปิดปิด กดหยุดก่อนหยุด
ไปแล้ว
ตอนนี้ ปูดอมเดี๋ยวเห็นเอาไว้ข้างหนึ่งตอนนี้เรากำลังจะไปแกล้งเพื่อนกันนะ5-6 นาทีแล้ว ไม่ใช่7 นาทีแล้ว เราจะแกล้งให้เออนะ
เราเล่นแบบกัน
ตอนนี้เรากำลังแกล้งเพื่อนกันอยู่นะ แกล้งมันทำ ใกล้ไปใกล้
แล้วเล่นแบดกัน
ไปแล้วพี่ใกล้ๆพี่แล้วพี่ตัวนี้ใกล้ๆ
นี่เอ้ แกเล่นแบดกัน
โอ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยทำไมน้ำมันหกอ่ะ แกไปเล่นแบดกัน